We must always realize God gave me life, God created me.
เราจำเป็นที่จะต้องคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างเราขึ้นมาและพระเจ้าเป็นผู้ประทานชีวิตให้กับเรา
And it's only in Him and through Christ that I can find my true self.
และเฉพาะในพระองค์เท่านั้นและก็โดยผ่านทางพระคริสต์เท่านั้นที่เราจะสามารถค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราได้
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we are in the last week of this series that we have been doing for the last few weeks.
เราก็มาถึงอาทิตย์สุดท้ายแล้วสำหรับการแบ่งปันในเรื่องนี้
We're talking about how to develop a strong soul.
เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาจิตใจของเราให้เข้มแข็งขึ้น
You know, whatever happens in our soul is reflected in our lives and it affects our lives.
อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราก็จะส่งผลกระทบออกมาสู่ชีวิตภายนอกของเราด้วย
You know, the Bible says we're created spirit, soul, and body.
พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาให้มีวิญญาณจิตใจและร่างกาย
And so whatever God, the work that God has done in our born-again spirit,
การงานใดๆก็ตามที่พระเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วและพระองค์ก็ใส่ไว้ในส่วนที่เป็นวิญญาณซึ่งบังเกิดใหม่ของเรา
has to now uh, govern our life on the outside.
ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องอนุญาตให้ความจริงในวิญญาณตรงนั้นเนี่ยมาปกครองอยู่เหนือชีวิตของเราด้วย
But for that to happen, our soul must be anchored to truth.
แต่ในการที่เราจะทำแบบนั้นได้จิตใจของเราจะต้องทอดสมอลงในความจริงของถ้อยคำก่อน
And so for many, many days now, we've been talking about the importance of our soul.
หลายวันที่ผ่านมาเราก็ได้แบ่งปันกันเกี่ยวกับเรื่องความสำคัญของจิตใจ
And so today, uh, I want to continue talking about how our spiritual identity strengthens our soul.
แล้ววันนี้ผมเองก็อยากที่จะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราเข้าใจว่าตอนนี้เราเป็นใครในพระเยซูคริสต์ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้จิตใจของเราเข้มแข็งขึ้นได้
So before we go further, please don't forget to share this video with your loved ones.
แต่ก่อนที่เราจะแบ่งปันกันต่อยังไงหนุนใจให้แชร์วิดีโอนี้กับคนที่เรารักคนที่เรารู้จักด้วยนะครับ
Because even one word from God can change somebody's life.
เพราะว่าแค่ถ้อยคำเดียวของพระเจ้าก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครสักคนหนึ่ง ได้
All right, so now the question is, all right, we know the importance of a strong soul.
เรารู้แล้วว่าความสำคัญของจิตใจที่ต้องเข้มแข็งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ
You know, how do we develop that in practical ways?
แต่ตอนนี้เนี่ยในทางปฏิบัติแล้วเราจะทำได้ยังไง
Well, the first thing that we see in the Bible
อย่างแรกเลยที่เราเห็นจากในพระคัมภีร์
is that it is when our soul is grounded or rooted in our spiritual identity in Christ,
เมื่อจิตใจของเราได้หยั่งรากลึกแล้วก็มีความเชื่ออย่างมั่นคงในตัวตนของเราในพระเยซูคริสต์
that causes our soul to be strong.
ก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นเข้มแข็งขึ้น
Which means that the source of our strength in our soul
ซึ่งหมายความว่าแหล่งแห่งกำลังใจที่เข้มแข็ง
is spiritual.
ก็มาจากโลกทางฝ่ายวิญญาณ
And this is the reason why the Holy Spirit gives us truth about who we are in Christ in the Bible.
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เปิดเผยให้เราเห็นว่าเราเป็นใครในพระคริสต์ผ่านทางพระคัมภีร์
So the point we need to understand
ประเด็นเลยที่เราจะต้องเข้าใจ
is that the more we have a revelation of our identity in Christ,
ยิ่งเราได้รับการเปิดเผยความจริงว่าเราเป็นใครในพระคริสต์มากเท่าไหร่
the more our, our soul can become strong.
จิตใจของเราเองก็สามารถที่จะเข้มแข็งได้มากขึ้นเท่านั้น
And so, you know, who you believe you are in the light of who you are in Christ
คุณเชื่อว่าคุณเป็นใครถ้าดูจากในความจริงว่าตอนนี้เนี่ยคุณเป็นผู้ที่อยู่ในพระคริสต์แล้ว
is one of the most important foundations of your soul.
ก็จะถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆสำหรับจิตใจ
In other words, what you believe about yourself
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง
can make you or break you.
สามารถจะเสริมสร้างคุณหรือทำลายคุณก็ได้
If you believe wrong about yourself,
ถ้าคุณมีความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับตัวเอง
it can break you.
ก็สามารถที่จะทำลายชีวิตของคุณ ได้
If you believe right about yourself according to the truths of your spiritual identity in Christ,
แต่ถ้าคุณเชื่ออย่างถูกต้องเกี่ยวกับตัวตนของคุณ ซึ่งเป็นไปตามความจริงว่าตอนนี้คุณเป็นใครในพระเยซูคริสต์
it'll build your life from the inside.
ความจริงตรงนี้ก็จะช่วยเสริมสร้างชีวิตของคุณจากภายใน
And then you'll see good fruits on the outside.
แล้วคุณเองก็จะได้เห็นผลที่ดีเกิดขึ้นภายนอกตามมา
Now, as Christians, we must understand
ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราจะต้องเข้าใจ
that our identity is not defined by who we are in ourselves.
ตัวตนของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นใครในตัวของเราเอง
We understand that we never find ourselves in ourselves,
เราเข้าใจดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าเราไม่สามารถที่จะพบตัวเองในตัวเรา ได้
but we find ourselves in Christ.
แต่เราจะค้นพบตัวเราเองนั้นในพระคริสต์
Now, for some of you, you may have heard this truth many, many times.
สำหรับบางคนก็อาจจะเคยได้ยินความจริงตรงนี้มาหลายครั้ง แล้ว
You know, but it's something that we can never ignore in our Christian life if, if we talk about str- having a strong soul.
แต่มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตคริสเตียนที่เราคอยต้องคอยตอกย้ำเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เสมอเมื่อเราพูดถึงเรื่องของการมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น
So what it, what this means is this,
ความหมายของตรงนี้เลยก็คือ
that we must let go of any belief that we have about ourselves that is not consistent with who we are in Christ.
เราจำเป็นจะต้องยอมทิ้งความเชื่อเดิมๆที่เราเคยมีและเป็นความเชื่อที่ไม่ตรงกันว่าเราเป็นใครในพระคริสต์นั้นน่ะออกไปจากชีวิตของเราเลย
And you must commit to seeing yourself only in Christ.
แล้วคุณจะต้องตัดสินใจเลยตั้งใจว่าคุณจะมองเห็นตัวเองอยู่ในพระคริสต์ เท่านั้น
You know, this is an important key to having a strong soul.
เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกุญแจที่สำคัญที่จะช่วยให้จิตใจของคุณนั้นเข้มแข็งขึ้น
Now, let me take you to an Old Testament scripture.
ในผมอยากจะให้คุณได้ดูจากในข้อพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม
In Job thirty-three, verse four,
ในโยบบทที่สามสิบสามข้อสี่
Job thirty-three, verse four.
โยบบทที่สามสิบสามข้อสี่
It says, the Spirit of God has made me, and the breath of the Almighty gives me life.
พระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงสร้างข้าและลมปราณขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ให้ชีวิตแก่ข้า
You know, this verse here shows us the source of our life.
ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้เปิดเผยให้เราได้เห็นถึงแหล่งของชีวิตเรา
You know, it says God's Spirit created us.
ในข้อนี้บอกว่าพระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงสร้างเรา
And the very breath of God gave us life.
และลมปราณหรือลมหายใจของพระเจ้านั้นได้ให้ชีวิตแก่เรา
So it shows us that the source of our life is God.
ตรงนี้ก็เปิดเผยให้เราได้เห็นว่าแหล่งของชีวิตเรานั้นคือพระเจ้า
Which means if we try to find our identity outside of God, we can never find it.
ซึ่งถ้าเราพยายามจะค้นหาตัวตนจริงๆของเรานอกพระเจ้าเราก็ไม่มีทางที่จะหาเจอ
You know, one of the reasons um, many of us have weak soul, and I'll explain what I mean by that.
เหตุผลอย่างหนึ่งว่าทำไมเราหลายๆคนยังมีจิตใจที่อ่อนแอและเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังว่าผมหมายถึงอะไร
And weak soul is uh, revealed in many ways.
จิตใจที่อ่อนแอเนี่ยก็ปรากฏออกมาในหลายๆ ทาง
You know, it can be confusion about life,
อาจจะเป็นเรื่องของความสับสนในชีวิต
confusion about our value,
มีความสับสนเกี่ยวกับคุณค่าของตัวเอง
uh, confusion about our purpose,
มีความสับสนเกี่ยวกับจุดประสงค์ของชีวิต
you know, confusion about where we came from, where we are going.
ยังมีความสับสนว่า เอ๊ะ เรานั้นมาจากไหน แล้วเราจะไปไหนต่อ
You know, these things, these confusions reveal a weak soul.
ความสับสนที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย มันเป็นการบ่งบอกถึงจิตใจที่ อ่อนแอ
Uh, it simply means that the soul is not anchored to the source, to the truth.
นั่นหมายความว่าจิตใจนั้นไม่ได้ทอดสมอลงบนความจริง
So if this verse says that God created us,
อย่างในข้อนี้ได้บอกว่าพระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงสร้างเรา
that means the source of our life is God.
ก็หมายความว่าแหล่งของชีวิตเรานั้นคือพระเจ้า
And so in order to develop the right uh, identity in our lives,
ในการที่เราจะพัฒนาหรือมีความเข้าใจเกี่ยวกับตัวตนของเราในพระคริสต์ให้ มากขึ้น
we, we must go back to our spiritual source.
เราก็จำเป็นจะต้องย้อนกลับไปดูที่แหล่งทางฝ่ายวิญญาณของเราก่อน
Now, I want you to read this verse again
ผมอยากจะให้คุณได้อ่านในข้อนี้อีกสักครั้งหนึ่ง
and really meditate on what it is conveying to us.
แล้วก็ใคร่ครวญว่าในข้อนี้พระเจ้าจริงๆต้องการจะสื่ออะไรกับเรา
Notice the Spirit of God has made me.
พระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงสร้างข้า
And so we must know the person who made us
เราจำเป็นต้องรู้จักผู้ที่สร้างเราด้วย
so that we can know our identity.
เพื่อที่เราจะได้รู้จักตัวตนของเรา
There's the breath of Almighty, of the Almighty gives me life.
และลมปราณขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ให้ชีวิตแก่ ข้า
We must know the one who gave us life.
เราจำเป็นจะต้องรู้จักกับผู้ที่ให้ชีวิตกับเราด้วย
Right? That's the only way our soul can be anchored to the source.
เพราะนี่เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นน่ะได้หยั่งรากลึกอยู่ในแหล่งที่ถูกต้อง
And I believe that One of the biggest reasons for weak soul
ผมเชื่อว่าเหตุผลที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้จิตใจของเราอ่อนแอ
is not knowing God, the creator of life.
คือการที่เราไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่สร้างชีวิตของเรา
Right, so remember these simple truths.
ดังนั้นอย่าลืมความจริงตรงนี้นะครับ
Your past is not your identity.
ว่าอดีตของคุณนั้นไม่สามารถมากำหนดตัวตนของคุณได้
Even your job is not your identity.
ต่อให้งานที่คุณทำอยู่ในขณะนี้ก็ไม่สามารถจะมากำหนดตัวตนของคุณได้เหมือนกัน
Because our jobs can change.
เพราะว่ายังไงงานที่เราทำมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้
You know, so, so what you do in your career is not your identity.
เสมอ สิ่งที่คุณทำอยู่ในหน้าที่การงานหรืออาชีพของคุณก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวตนของคุณ
You know, our physical features are not our real identity.
รูปลักษณ์ภายนอกของเราเองก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราอีก
And this is where we all struggle with a lot.
แต่ตรงนี้มันก็เป็นส่วนที่เราเอ่อมักจะเข้าใจผิดอยู่เสมอ
Because our identity, with our, our sense or belief about identity is always determined by our physical appearance.
เพราะว่าความเชื่อหรือความรู้สึกว่าเอ้ยตัวตนของเราเป็นยังไงนั้นเนี่ยเราก็มักจะไปกำหนดจากรูปลักษณ์ที่เราเห็นภายนอก
But that's not what the Bible teaches.
แต่นั่นไม่ใช่ความจริงที่พระคัมภีร์สอนเรา
Or your feelings are not your identity.
ความรู้สึกของคุณก็ไม่ใช่ตัวตนของคุณ
You know, this may be some things you know already.
ตรงนี้มันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่คุณบอกว่าคุณก็รู้อยู่แล้ว
But when we talk about developing a strong soul,
แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็งขึ้น
we must be established in this. Not just know it, but be established in these truths.
ยังไงเราก็จำเป็นที่จะต้องตั้งมั่นคงอยู่บนความจริงตรงนี้มันไม่ใช่แค่รู้นะแต่เราจะต้องแบบอย่างรากลึกอย่างมั่นคงในความจริงนี้เลย
And so we must always realize God gave me life, God created me.
เราจำเป็นที่จะต้องคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างเราขึ้นมาและพระเจ้าเป็นผู้ประทานชีวิตให้กับเรา
And it's only in Him and through Christ that I can find my true self.
และเฉพาะในพระองค์เท่านั้นและก็โดยผ่านทางพระคริสต์เท่านั้นที่เราจะสามารถค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราได้
So the one truth that I want you to remember today is this.
วันนี้ความจริงอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณจดจำเอาไว้ตลอดไปก็คือ
A strong soul
จิตใจที่เข้มแข็ง
is a soul that knows who he is in Christ.
คือจิตใจที่รู้อย่างมั่นใจเลยว่าเราเป็นใครในพระคริสต์
A strong soul
จิตใจที่เข้มแข็ง
is a soul whose identity is rooted in Christ and His finished work.
คือจิตใจที่มั่นใจว่าตัวตนของคนคนนั้นเนี่ยอย่างรากลึกลงในพระคริสต์
Developing a strong soul begins right here.
การพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็งขึ้นต้องเริ่มจากจุดนี้
You know, when the early church, uh, started,
ตอนที่คริสตจักรในยุคแรกได้เริ่มเกิด ขึ้น
which was after the day of Pentecost,
คือหลังจากวันเพนเทคอ สต์
you know, a lot of them came from different uh, religious backgrounds.
หลายๆคนเองก็มาจากการนับถือศาสนาที่แตกต่าง กัน
You know, but now they were taught that because of their faith in Jesus Christ, they are born again.
และเขาก็ถูกสอนว่าเอาล่ะตอนนี้เมื่อเขาตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว พวกเขาเองก็ได้รับการบังเกิดใหม่
You know, Paul writes to them and says, there is no Jew or Gentile.
เปาโลจึงเขียนจดหมายไปบอกกับเขาว่าในตอนนี้นะไม่มีคนยิวไม่มีคนต่างชาติอีกแล้วท่ามกลางพวก ท่าน
You know, that was quite a radical statement for them.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประโยคที่เขาได้ยินแล้วค่อนข้างจะน่าตกใจ
Because, you know, for so many years, they identified themselves by their by natural things.
เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาเขาเองก็เข้าใจว่าตัวตนของเขาเนี่ยเป็นไปตามสิ่งต่างๆในฝ่ายธรรมชาติที่เขาเห็น
And now the Holy Spirit is teaching them
แต่ตอนนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้สอนเขา
that your identity is not in natural things.
ว่าตัวตนจริงๆของท่านนั้นไม่ได้อยู่ในสิ่งที่อยู่ในฝ่าย ธรรมชาติ เลย
But now you're born again in Christ, you have a spiritual identity.
ตอนนี้พวกท่านบังเกิดใหม่แล้วในพระเยซูคริสต์ท่านเองก็มีตัวตนใหม่เกิด ขึ้น
And so they had to grow in this truth.
พวกเขาเองก็จำเป็นจะต้องเติบโตมากขึ้นในความจริงนี้
And, and, and for those who embrace this truth and continue to grow,
และสำหรับใครก็ตามที่เปิดใจรับความจริงนี้แล้วก็ทำความเข้าใจกับความจริงตรงนี้มาก ขึ้น
you know, Paul told them, your faith is growing exceedingly.
เปาโลก็เลยบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีความเชื่อที่มากขึ้น
Which means their soul is getting stronger in these truths.
นั่นหมายความว่าความจริงของเขาก็มั่นคงมากขึ้นในความจริง นี้
So growing in faith
การเติบโตมากขึ้นในความเชื่อนั้น
means growing in our identity in Christ.
หมายถึงการที่เราเติบโตในความเข้าใจว่าตอนนี้เราเป็นใครในพระคริสต์
And, and that's the definition of a strong soul.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคำนิยามของจิตใจที่เข้มแข็ง
I hope you'll meditate on this today. We'll continue this tomorrow.
ผมก็หวังว่าวันนี้คุณจะใคร่ครวญถึงความจริงนี้ตลอดทั้งวันเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเรียนในเรื่องนี้กันต่อนะครับ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกัน
Father, we thank you for this new day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่ นี้
We thank you for your strength,
ขอบคุณสำหรับความเข้มแข็งของพระองค์
for your wisdom today.
สติปัญญาของพระองค์ในวันนี้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. God bless you. We'll see you again tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่